ไปพี่น้อง สวัสดีจ้า
น้ำ
เอาอยู่หน้ารถ
โอ้ย ผู้งานผู้เพื่อน
เอามันนั่งแนมอิหยัง <laughs>
ตัวน้ำ
ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มกว่าๆ จะเที่ยงคืน คนเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ก็มี ผู้เฮ็ดแล้วก็ออกเมือแล้วว่าซั่น
งานจะไม่
เพิ่นมาแล้ว เหลี่ยมแมบๆ อยู่
โอ้ย
เอา ยายตั้งแต่มาบ่
ได้ด่าบ่
อ่ะ เอาเทียน
เอาแม่ไฟลงมาหาแม่ก่อน
เดี๋ยวก็ไฟให้
ว่าหันก็ลืมเอาอยู่หน้ารถ
เอาแม่ อะไร ยายเพ็ง นี่ เอาเขามาส่งยายเพ็ง ก็นะ เต็มเลย
เม็ดบ่วะ
ฮะ
เต็มเม็ดบ่
บ่ บ่ลง เพิ่นให้น้ำมนต์เฮาบ่
สิน้ำมนต์ลงใส่บ่
อืม เรื่องเงินยังเคยข้อไป ฮะ ยังไม่หยอกเด้
หยอก แม่ไก่เพิ่นมาบ่
บ่ เห็นมิดๆ อยู่ หลานก็ตื่นทัน
จักแย่งไฟแนวใดบุจู
เอาเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ หลานก็ตื่นทันหมดเด้ แห่งฟ้าฮ้อง
สาธุ
ห่อข้าว
ห่อข้าวใหญ่
อืม
โอ้
อิหยังล่ะ
อย่าพาอยากอย่าพาไม่ยาก
<laughs> เห็นบ่ฝนตกริน
เออ ฝนดิ้นกัน
ฝนรินละแม่
โอ้ฝนดิ้นฝนดิ้นฝนดิ้น
เข้าห่มเข้าห่ม
อะไร
ไก่
ขนม
ขนมพร้อม
ต้ม ไก่
มามายายเพ็งนันทวงศา มาเอาเด้อ
เที่ยง
นั่นล่ะกับไฟก็อยู่หั่น เทียนน้อยก็อยู่หั่น
อะไรก็เที่ยงมา
บ่
เที่ยง
มันแฮ่งลม มันจุดธูปอยู่บ่ ยายเพ็งนันทวงศาเอ้ยมาเอาห่อข้าวเด้อ
เออ กองก็ไม่ค่าก็ได้
กรวดน้ำไผแล้วบ่
นางเพ่งแสงไม้เอ้ยนางเพ่งนะแสงไม้นั่นทวงศาหมดนั่นละ
นันทวงศา
กับอันนางสมใจกันหา
นึกไปแล้วไปนันทวงศาเด้
นางกวางแสงไม้นางเบี่ยงแสงไม้ นางยอดซ้ายแสงไม้ นางเพ่ง นันทวงศา มาเอามากินไปอยากไปอย่างเด้อ เจ้ากรรมนายเวรก็ได้
ปลดปล่อยมาให้เรา
ปล่อยมาให้มาเอาไปอยากไปกิน
ไปอยากไปกินให้ไปอยู่เทิงสวงสวรรค์พู้นบัด
ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งมีแต่แนวอยากมากิน อีดี
คำหมากคำพลูเจ้าสั่งไว้ก็เฮ็ดมาหมดแม่
ข้ามมาข้ามผู้ เฮ็ดมาเบิด บ่ได้ขาดตกบกพร่องเด้อมีเพียงไง
เทิงหมากเทิงพลูเทิงยาสูบ
สาธุ บุญพระพุทธ
พู้นน่ะ
พระสงฆ์เนาะตอนนี้
แม่น้อยธรณีก็ ฝากให้ไปฮอดยายเพ็งนำ ยายเพ็งนันทวงศามารับเอาเด้อ
มาทำบุญทำทานอุทิศผลบุญผลกุศลผลบุญผลทาน แม่นะของตอนนี้ จะให้พระเจ้าเพียงนันทวงศา ยายกองแสงไม้ นางข้าแสงไม้นางเบียงแสงไม้นายราคาแสงไม้ นางสมใจกันหานายโยทับมาเรียง สุขสุขคนจงมารับเอาผลบุญผลกุศล ที่ผู้ขาลูกหลานนางสมบัติสุน นางบัวไผ่บัติสุนเฮ็ดให้เด้อ จงมารับเอาไปสู่สุขคนเด้อเจ้ากรรมนายเวรหมดนั่นล่ะ จงมาเอาไปอยากไปกิน ทุกคนทุกคน ทุกคน เด้อ ของนางไทย นางนวลจันทร์ละ
ฮอดเด็กหญิงพิมพ์ชนก จิตไทย มาริสา พันธุ์พุ่ม มื้อนั่นละ ให้มีแต่ความสุขความเจริญลูกหลานอยู่พี้
แม่เด้อ
มันตื่นทันอยู่
นะเด้
ฝนมันตก ข่อยบ่ให้มันมา
ข้าวประดับดิน ลูกหลานมันมาอยากมาอยากกิน มากินมาอยากเด้อ
เต็มเลย ยายเพ็ง นันทวงศาเอ้ย มาเอาไปเด้อ
กินเด้อ โอ้ย มื้ออื่นพระสิมา
เปลี่ยนพวงมาลัย
มาสุขุสุขคนนั่นล่ะ ไอ้นี่เพ็ง ไอ้นี่เบง จงมารับเอาผลบุญของกุศลเด้อ เจ้ากรรมนายเวร ก็ดีอย่าจองกรรมจองเวร จงมารับเอาปลดปล่อยมาเด้อ พระอินทร์พระพรหมก็ได้ พระยมราชยมราชก็ได้ ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ให้ปลดปล่อยลาว ให้ลาวไปอยู่สรวงสวรรค์พุ้นละ
พ้นทุกข์ ถ้ามีสุขก็ขอให้คุณยายเพ็ง นันทวงศามีสุข ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ คุณยายเพ็ง นันทวงศา
ให้พ้นทุกข์ ให้ดวงวิญญาณลาวมีแต่ความสุข
ดวงวิญญาณเบิ่งลูกเบิ่งหลานนะแม่เด้อ เด้อ
จ้ะ เรียบร้อย มันจะลิ้น
สองถ้วยละ
บ่ เอาแฮงมากินน้ำ พุ้นน่ะ เต็มเลยแม่ มาเอาไปกินเด้อ ยายเพ็ง นันทวงศา เอากระต่าใบใหญ่ๆ มาเอา พุ้นน่ะ เทิงหมากเทิงพลู
เทิงคำหมากคำพลู
แม่เจ้าสั่งไว้มาหมด
มีเบิดซุอย่างซุแนวนั่นล่ะ
ไป เขาเจ้าก็มาคือกันพี่น้อง ไป ปิดไฟก่อน เพิ่นมาคือกัน มันสิเหลื่อมตา
เนาะ
ได้แล้ว แล้วเจ้าสองอันได้ล่ะ คืออันหนึ่งคือกัน
อันเดียว
เพิ่นให้เทียนหน่อย มาจากกันมาคือกันพี่น้อง แบบนี้คือกันเนาะ จังห่อข้าวยาย เสร็จแล้วเฮาก็จะกลับบ้าน ยายเพ็ง นันทวงศา มารับเอาไป เอากระต่าใหญ่ๆ มารับเอาเลย ยายเพ็ง นันทวงศาเอ้ย มันก็จะเฮ็ดคือกันพี่น้อง มานั่งมานั่งเต็มอยู่นะเนาะ หลายคนคือกัน ผู้มาแหน่ ผู้เมียแล้วก็มี ไป น้องบีขอตัวไปก่อนเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำ มื้อนี้กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง